แล้วก็จะสอนแบบว่าตัวเราขึ้นไปบนรถนะคะ แล้วรถมันหายก็เพราะว่าทุกคนทำแบบนี้ เดี๋ยวเราทำให้ดู สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนลงมอดรถใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาสอนแก้แบบว่าเราเอาตัวละครขึ้นรถแล้วรถมันหายนะคะ ก็ให้ทุกคนเข้า OpenIV แล้วก็เปิด Edit Mode แล้วก็เข้าไปที่ Mod Update เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack แล้วก็ลากมอดรถนะคะที่เราจะลงใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ให้กลับไปที่ Update Update ดอท อาร์ พี เอฟ Common Data ดี แอล ซี List คลิกขวากด Edit แล้วก็ให้ใส่โค้ดเข้าไปนะครับ ให้ใส่โค้ดตามชื่อโฟลเดอร์ที่เราลากลงไปเมื่อกี้ อาร์ สามสิบห้า แบบนี้นะครับ แล้วก็กด Save แล้วก็ลองไปดูในเกมกันเลยครับ เมื่อเข้าเกมมานะครับ ให้ทุกคนเปิดเมนูขึ้นมา แล้วก็กด เอฟ เก้า นะครับ กดตัว F บนคีย์บอร์ด แล้วก็ Enter เข้าไป แล้วก็ไปอันสุดท้าย แล้วก็ Favorite Add New Model อันนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อรถเมื่อกี้เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เราก็ให้เรากด Enter ค่ะ แล้วเราก็มันก็จะอยู่คันสุดท้าย แล้วก็เสกมาเลย แล้วก็จะมีคนนะคะที่ทักมาถามเราว่าแบบตัวละครมันไปโดนรถแล้วรถมันหายให้ทำยังไงนะคะ ก็เป็นเพราะว่าทุกคนอะเสกรถกับมอด Enhanced Negative Trainer นะคะ มันก็เลยทำให้เมื่อเราเสกรถแล้ว แล้วเราไปโดนอะแบบนี้ พอเราเอาตัวละครไปโดนรถใช่ไหมคะ รถมันก็จะหายไปแบบนี้ ก็ให้ทุกคนนะคะ ลงมอดเหมือนตอนต้นคลิปที่เราสอน แล้วก็เสกแบบที่เราสอนนะคะ ตัวละครไปโดนรถมันก็จะไม่หายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ